สดชื่นอย่างที่ฝันอีกแล้วนะครับแนวทางที่ผมให้ไปเมื่อวานนี้กับหน้าช่องและให้กับสมาชิกในครอบครัวเทพบอลครับฟินฟินจุกจุกอิ่มอิ่มจริงๆครับไล่ตั้งแต่หน้าช่องกันก่อนเมื่อวานนี้ให้ไป3นะครับมา2หลุดเพียง1โดยรวมแล้วเอาไปแยกเน้นอย่างที่ผมบอกในทุกๆคลิปยังไงมีผลกำไรทุกวันครับไล่ตั้งแต่ซันเดอร์แลนด์เลยผมบอกแล้วครับฟิตมากกว่าเชลซีนะครับบุกชนะได้เลยเมื่อวานนี้แล้วก็อีกหนึ่งทีมครับซูเปอร์ VP ผมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาตามนั้นเลยเมื่อวานนี้ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับเอาชนะไบรตันไปถึง4-2 มีหลุดเพียงทีมเดียวคือลิเวอร์พูลที่ฟอร์มในพรีเมียร์ลีกยังไม่กลับมานะครับแต่โดยรวมแล้วอย่างที่บอกไปฟินฟินจุกจุกเหมือนเดิมมากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องครับแนวทางในครอบครัวเทพบอลเมื่อวานนี้ที่ผมให้ไปเต็มเครื่องกระเบื้องแตกเลยนะครับเมื่อวานนี้ชุดโครงการที่ผมให้ไปในช่วงเย็นครับฟุตบอลมองบนเต็มเวลานะครับฟุตบอลช่วงเย็นมาครบทุกทีมตัว VP มาครบทุกทีมและที่สำคัญครับซุปเปอร์ VP อย่างที่บอกไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้นะครับเราก็บอกแล้วกลับมาบวกกันอีกครั้งนับ1กันอีกครั้งยินดีกับสมาชิกในครอบครัวเทพบอลด้วยที่ตามมาไปเมื่อวานนี้ฟอร์มสดอย่างต่อเนื่องสำหรับบาสเทพบอลฉะนั้นเชิญชวนครับพี่น้องท่านไหน FC ท่านใดครับดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วต้องการเข้าครอบครัวกีฬาที่มีความมั่นคงเชื่อถือได้ที่สำคัญมีความแม่นยำให้มาได้เลยนะครับไม่ต้องลังเลที่จะเข้ามานะครับเพราะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับครอบครัวเทพบอล VIP เรายินดีต้อนรับกับทุกท่านเลยทางเข้าง่ายนิดเดียวครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ของผมครับมีคำอธิบายนะครับทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันนะครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้การแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีรันกันให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนครับนอกจากตัวผมแล้วนะครับมีทีมงานเทพบอลและก็นะครับอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำสายฟุตบอลมากมายที่อยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับตัวผมสปอนเซอร์ผมมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% อย่างแน่นอนที่สำคัญเข้ามาตอนนี้ครับได้เข้าฟรีถึง2กลุ่ม2ครอบครัวเลยนะครับฝากกันไว้วันนี้สวัสดี FC คอบอลของผมบาสเทพบอลทุกท่านครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2568 ครับค่ำคืนวันนี้นะฟุตบอลยังคงเข้มข้นและน่าสนใจเหมือนเดิมเลยตัวผมหยิบยกมาให้นะครับหน้าช่อง3ที่เหมือนเดิมเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันรับประกันผลกำไรให้ผมดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วนะครับดูแนวทางกระแสมาแล้วว่าจะไปในทิศทางไหนของ3ทีมนี้นะครับจะเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเรามากันที่เอมิเรตสเตเดียมครับในกรุงลอนดอนครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับคู่นี้ก่อนเกมอาร์เซนอลรั้งจ่าฝูงของตารางครับอันดับที่1ของตารางพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ครับส่วนคริสตัลพาเลซทีมเยือนนะครับรั้งอันดับที่9พรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับคิกออฟเวลา3ทุ่มตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าอาร์เซนอลครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับชนะขาด2ประตูเฮเต็มๆชนะ1ประตูคือหูแหว่งนะครับทั้งคู่เจอกันมาในเกมล่าสุดครับเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซมานะครับ2-2เกมล่าสุดที่เจอกันมา นะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่นะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลฟอร์มดีอยู่แล้วครับ5เกมหลังชนะมา 5 เกมรวดทุกรายการเลยถือว่าฟอร์มการเล่นดีมากๆครับนัดล่าสุดก็สามารถเปิดบ้านชนะแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้ถึง 4-0 ถือว่าฟอร์มการเล่นดีมากๆนะตอนนี้ทั้งฝั่งของคริสตัลพาเลซครับนะครับ5เกมหลังถือว่าไม่ดีนะครับชนะ 2 แล้วก็แพ้ 2 เสมอ 1 ครับ3เกมท้ายไม่ชนะใครเลยถือว่าฟอร์มตกลงมาพอสมควรนะครับในเกมกลางสัปดาห์ก็นะพ่ายให้กับทางด้านของลานาคามาในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับถือว่าฟอร์มตกลงมาพอสมควรเลยทั้งฝั่งวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับตัวผู้เล่นที่ขาดไปก็เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วอย่างมาตินโอเดกาดพวกนี้ครับกาเบรียลเจซุสไคฮาแวร์ตมาดูเก้เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิมครับนำทีมโดยพวกเอเซ่ครับก็อดีตลูกทีมเก่าของโอลิเวอร์การ์เนอร์ด้วยแล้วก็ใครไปพวกกาเบรียลมาเตเนลี่วิเตอร์โยเคเลสพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทั้งฝั่งของคริสตัลพาเลซครับของกุนซือโอลิเวอร์การ์เนอร์ครับวันนี้จะขาดทางด้านของชาลีดีอัตนะครับแล้วก็ชิคดูกุเล่ครับมีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามมาในระบบ 3-4-2-1 เช่นเดิมครับวันนี้นำทีมโดยชองฟิลิปมาเตต้านะครับพวกนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมชอบที่นะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลมากกว่านะครับวันนี้พวกเขาได้เปรียบทุกๆอย่างเลยเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขานะครับและฟอร์มการเล่นดูดีกว่าคุณภาพเตะดูดีกว่านะครับตอนนี้กำลังสดมากๆนะครับและกำลังมั่นใจมากๆสำหรับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้ามองว่าครับคริสตัลพาเลซเป็นทีมที่เหนียวก็จริงครับเล่นกับทีมใหญ่ดูดีก็จริงแต่ช่วงหลังฟอร์มตกลงมาพอสมควรนะครับและเล่นกลางสัปดาห์มาทั้งคู่ด้วยความฟิตพอๆกันคิดว่าอาจจะยื้อกันนานหน่อยแต่อาร์เซนอลถ้าเกิดมีลูกหนึ่งไหลลูก2แน่นอนฉะนั้นซื้อใจครับให้ไปเชียร์ที่อาร์เซนอลปืนใหญ่อาร์เซนอลมี1ประตูแน่ลุ้นไหม2พวกเขาเลือกเชียร์อาร์เซนอลครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่2นะครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเราไปที่วิทาลิตี้สเตเดียมครับเป็นด้านของบอร์นมัธครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับคู่นี้ก่อนเกมบอร์นมัธอยู่อันดับที่5ของตารางครับส่วนฟอเรสต์อันดับ18ของตารางพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับคิกออฟเวลา3ทุ่มตรงเช่นเดียวกันครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าบอร์นมัธครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเจอกันมาในเกมล่าสุดครับเป็นบอร์นมัธเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์มา5-0นะครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมาส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่ครับบอร์นมัธถือว่าฟอร์มดีครับชนะ2เสมอ3ไม่แพ้ใครถือว่าฟอร์มดีเลยนะตอนนี้ทั้งฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับก็แพ้มา4เกมรวดแล้วก็มีแมตช์ท้ายในเกมกลางสัปดาห์ยูฟ่ายูโรปาลีกครับชนะปอร์โต้มา2-0ในของกุนซือคนใหม่อย่างชอนไดด้วยนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นบอร์นมัธครับของกุนซืออันโตนี่อิลาโลล่านะครับมีตัวบาดเจ็บก็ตัวเดิมๆครับเอเนสอูนาวครับอีวานิซอนนะครับแล้วก็เดวิดบุ๊คครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับมาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 ครับวันนี้นำทีมโดยจัสตินไคเวิร์ดพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทั้งฝั่งของ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับของกุนซือคนใหม่อย่างชอนไดครับวันนี้จะไม่สามารถใช้ทางด้านของไอล่าไอน่าได้ครับที่มีการบาดเจ็บแล้วก็ชินเชงโก้ครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามมาระบบ 4-2-3-1 ครับวันนี้นำทีมโดยอีกอร์เชซุสพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมชอบที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธมากกว่านะครับวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองฟอร์มการเล่นก็ดูดีกว่าและการเจอกันมาช่วงหลังบอร์นมัธกินขาดทางด้านของฟอเรสต์อยู่แล้วนะฟอเรสต์ถึงแม้เปลี่ยนกุนซือใหม่เป็นชอนไดแล้วก็ชนะมาในเกมกลางสัปดาห์แต่ผมมองว่าในศึกพรีเมียร์ลีกในการไปเยือนบอร์นมัธไม่ใช่งานง่ายคิดว่ายื้อกันมันแต่สุดท้ายแล้วมุมชนะบอร์นมัธมีสูงมากกว่านะครับคิดว่าบอร์นมัธทำได้ฉะนั้นเลือกเชียร์บอร์นมัธไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายปิดท้ายสำหรับออเดิร์ฟในหน้าช่องครับเรามากันที่ศึกใหญ่เลยในลาลิก้าของสเปนครับเอลกาซิโก้ครับเรอัลมาดริดครับจะเปิดซานติอาโกเบเนบิวต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับคู่นี้ก่อนเกมเรอัลมาดริดอันดับที่1ของตารางครับส่วนบาร์เซโลนาอันดับที่2ตารางลาลิก้าณตอนนี้ครับคิกออฟเวลา 22:15 น.ครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับทั้งคู่นะครับเจอกันมาในเกมล่าสุดนะครับเป็นบาร์ซ่าเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดมา4-3ครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่ครับอย่างมาดริดฟอร์มดีเลย5เกมหลังครับชนะ4นะครับแล้วก็แพ้เพียงแค่1เกมครับ4เกมรวดเลยที่ชนะมานะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดในกลางสัปดาห์ก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสมา1-0ครับทั้งฝั่งของบาร์เซโลนานะครับใน5เกมหลังก็ถือว่าฟอร์มดีพอสมควรเหมือนกันครับชนะ3แพ้2เกมครับนัดล่าสุดก็สามารถถล่มโอลิมเปียกอส6-1ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้เกมกลางสัปดาห์นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมเจ้าถิ่นนะครับเรอัลมาดริดของกุนซือนะครับชาบี้อลองโซครับวันนี้ขาดตัวเล่นแกนหลักก็กองหลังล้วนๆเลยครับอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับคาบาคาวแล้วก็ดีนเฮาเซนครับเจ็บทั้งหมดเลยนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับมาระบบ 4-3-3 เช่นเดิมครับวันนี้นำทีมโดยคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับวินิซิอุสจูเนียร์พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทางฝั่งของบาร์เซโลนานักเตะก็เจ็บเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับก็นำโดยทางด้านของมาร์คอังเดรสเตเกนครับมีการบาดเจ็บโคอันกาเซียมีการบาดเจ็บครับกาบี้ลาฟินยาครับแล้วก็โรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้ครับดานิเอลโมเจ็บทั้งหมดครับนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองวันนี้นะครับมันเลือกยากจริงๆแต่ถ้าให้ชอบจริงผมชอบที่ทางฝั่งของบาร์เซโลนามากกว่า นะครับจริงอยู่ครับวันนี้ทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองแต่กองหลังเจ็บเยอะจริงๆเกมรุกบาร์ซ่ามันดูดีอยู่แล้วด้วยนะครับถึงบาร์ซ่าตัวเจ็บก็เยอะนะครับแต่มันเป็นหลายตำแหน่งนะครับคิดว่าวันนี้สูสีคู่ขี้กันมุมเสมอออกกว้างมากสุดและสังเกตครับคู่นี้การเจอกันมามักทำสกอร์กันได้สูงด้วยนะครับว่า over score เต็มเวลาก็น่าสนใจฉะนั้นครับวันนี้ผมคิดว่าครับเลือกบาร์เซโลนาไปก่อนนะครับ1ทางเลือกและอีก1ทางเลือกครับวันนี้จะทำสกอร์กันเยอะฉะนั้นครับมีเกินแน่นะครับเกิน3ประตูแน่สำหรับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์อีกหนึ่งทางเลือกคือ over score เต็มเวลาคู่บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดในคืนวันนี้นะครับฉะนั้นครับเลือกเชียร์ทางด้านของบาร์ซ่าและก็ over score ไปสำหรับคู่นี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุปแนวทางออเดิร์ฟ3คู่ 4 ทางเลือกในค่ำคืนนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับบอร์นมัธนะครับบาร์เซโลนาและอีกหนึ่งทางเลือกคือ over score คู่บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดไปนะครับค่ำคืนวันนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนมีผลกำไรอย่างแน่นอนผมรับประกันและสุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมนะครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมให้ไปครับกับ FC หน้าช่องในทุกๆวันครับให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนะครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมาครับทำคลิปแบบว่าชี้ทีมนู้นทีมนี้มัวโซตัวเหลิงทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้และฝากกันไว้สุดท้ายเลยครับเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนะครับมาเอากันได้ในครอบครัวเทพบอลครับผลงานผมมีให้เห็นในทุกๆวันครับฟุตบอล7สีฟุตบอลในช่วงค่ำคืนนะครับและฟุตบอลตอนเย็นเรามีให้ครบทุกคู่ครบทุกลีกจริงๆมาเอาทีเด็ดในครอบครัวเทพบอลกันได้เลยปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายอยู่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ FC ทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ